สวัสดีครับท่านผู้ฟังชาวสภาผีทุกท่าน เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมาได้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ ประวัติหลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโมโดยย่อ หลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโม เกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2431 เดิมเป็นคนตำบลบ้านคา อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม มีพี่น้องแท้ๆทั้งหมด 7 คน หลวงปู่ตื้อเป็นบุตรคนที่ 5 เรื่องราวความเชื่อก่อนที่หลวงปู่ตื้อจะอุปสมบท หลวงปู่ได้นิมิตเห็นภิกษุรูปหนึ่ง พูดกับหลวงปู่ว่า หนูน้อยเอ๋ย เจ้ามีกำลังที่แข็งแรงมาก พอภิกษุรูปนั้นพูดจบ ก็ได้อันตรธานหายไป หลวงปู่ตื้ออุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2471 ในฝ่ายมหานิกาย บวชได้ถึง 19 พรรษา ก่อนที่ในปีพุทธศักราช 2471 จะทำญัตติใหม่มาสังกัดธรรมยุติกานิกาย หลวงปู่ตื้อก็ได้เริ่มศึกษาธรรมะหลังจากออกพรรษาในปีนั้น หลวงปู่ได้ออกเดินทางมาที่วัดโพชัย ตำบลท่าอุเทน จังหวัดนครพนม และเล่าเรียนศึกษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ถึง 4 ปี และได้จบหลักสูตรที่มีชื่อว่ามูลกระจาย จึงได้ฉายาว่านักปราชญ์ ด้วยความที่หลวงปู่เป็นคนที่ชอบศึกษาเล่าเรียนอยู่แล้ว จึงได้ไปศึกษาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และออกจาริกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ อีกหลายแห่ง เพื่อศึกษาธรรมะ ก่อนที่ภายหลังจะได้เดินทางกลับสู่ประเทศไทย หลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโม มรณภาพเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2517 สิริอายุรวมได้ 86 ปี บวชในมหานิกาย 19 พรรษา และธรรมยุติกนิกายอีก 46 พรรษา